คลิกสั่งดับนะครับ คลิก more ครับ ส่งคำสั่งเลยครับ สั่งดับเลยครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะขอแนะนำตัวอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดนะครับ เรียกว่า Relay GPS Tracker นะครับ เล็กๆ ตัวเล็กๆ แค่นี้เองนะครับ แต่พร้อมสรรพไปด้วยสรรพคุณนะครับ ในตัวอุปกรณ์มีอยู่แค่นี้เองนะครับ ถ้าเราแกะออกมานะครับ แกะด้านฝาออกมานะครับ แล้วก็แกะจากตัวอุปกรณ์ออกมานะครับ อยู่ในมือผมเนี่ยตัวกล่อง control นะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเราตัดชุดสายออกไปเลยนะครับ เราแค่เสียบอุปกรณ์ตัวรีเลย์ตัวนี้ครับเข้าไปในกล่อง control ของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง แล้วก็เดี๋ยวไปลองเสียบให้ดูนะครับ ทีนี้ก่อนเสียบเนี่ยครับ เดี๋ยวเราทำให้อุปกรณ์มันทำงานก่อนนะครับ ก็เตรียมซิมมาแล้วนะครับ ในกล่องนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีอยู่แค่นี้เองในกล่อง มีคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็การใช้งานแอปพลิเคชันกับการใช้งานผ่าน Computer ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปลเป็นภาษาไทยไว้ให้เรียบร้อยเลยครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าในตัวอุปกรณ์เนี่ยครับ ตัวกล่อง control เนี่ยมันทำงานยังไง เดี๋ยวเราจะเอาซิมการ์ดใส่เข้าไปนะครับ ผมเตรียมซิมมาแล้วนะครับ ซิมสังเกตว่ามันจะเป็นซิมใหญ่ เขาเรียกว่าซิมขนาดซิมปกติ แล้วก็ซิมตัวที่2เนี่ยเป็นขนาดนาไมโครนะครับ ตัวสุดท้ายคือนาโน เราจะใช้ขนาดนาโนนะครับ ผมแกะออกมาแล้วนะครับ สังเกตมุมของมันนะครับ มุมรอยบากเนี่ยครับตัวอุปกรณ์เนี่ยครับ ตัว Relay GPS Tracker เนี่ยมันรองรับทุกเครือข่ายเลยนะครับ ซิมการ์ด AIS dtac True Cat อะไรต่างๆ ในที่นี้ผมใช้ซิม Line Mobile นะครับ หรือว่าของ dtac ความหมายนะครับ ผมก็จะเอาซิมขนาดนาโนเนี่ยครับเสียบเข้าไปเลยครับ เราเอามุมรอยบากนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ที่ตัวกล่องนะครับ ดันเข้าไปเลยครับเมื่อเราใส่ซิมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในจังหวะแรกเนี่ยไฟมันจะติดค้างทั้ง 2 ตัวนะครับ รอให้มันเกิดการกระพริบนะครับสีเขียวคือสัญญาณ GPS นะครับ สีน้ำเงินคือสัญญาณ GSM นะครับ ถ้ามันกระพริบแบบนี้นะครับ พร้อมทำงานนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่พร้อมทำงานคือมันจะติดค้างนะครับ เราก็ลองมาดูว่าซิมการ์ดเนี่ยเราใส่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ จากนั้นพอเสียบไข่เข้าไปใหม่ก็รอประมาณสัก1นาทีนะครับ อย่างนี้พร้อมทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการปิดฝาครอบเข้าไปเลยครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปที่รถกันเลยนะครับ โอเคครับ รถเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะเสียบตัวชุดขาเข้าไปได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่ารีเลย์มันคนละรุ่นกัน ดังนั้นเราจะต้องติดตั้งผ่านชุดสาย ทั้งผมเนี่ยได้ทำการเดินสายไปหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่เสียบอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เข้าไปในกล่องแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับเนี่ยครับลักษณะการติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าพวกชุดสายต่างๆเนี่ยครับมีอยู่แค่นี้เอง ผมไม่ได้ใช้วิธีการตัดต่อวงจรนะครับ ผมเสียบผ่านตัวฟิวส์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้ารถรุ่นไหนนะครับที่รองรับรีเลย์ประเภทนี้ เราแค่เอาทดลองเอาขาเนี่ยครับตัวขาของตัว GPS เนี่ยครับไปเสียบดูนะครับ ถ้ามันลงล็อกกันก็เสียบได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งนะครับ เทคนิคง่ายๆมีอยู่แค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บเลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Yun Track นะครับ โดยเข้าไปสแกนนะครับ ตรงนี้เลย สแกน QR code ตัวนี้ครับ เมื่อสแกนเสร็จเราจะได้แอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ Yun Track ในที่นี้ผมล็อกอินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคลิกสั่งดับนะครับ คลิก More ครับ ส่งคำสั่งเลยครับ สั่งดับครับ เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งดับเลยครับ เรียบร้อยครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยกเลิกนะครับ กดยกเลิกสั่งดับ กดยืนยันครับ เรียบร้อยครับ เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยครับ ในที่นี้เราจะมาสอนวิธีการเช็คตำแหน่งนะครับ เพราะว่าตัว Relay GPS Tracking นะครับ มันมีคุณสมบัติสามารถเช็คตำแหน่งได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการเช็คตำแหน่งนะครับเราจะเช็คคันไหนนะครับ เรากด 3 ขีดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรถเลยนะครับ สีขาวยังไม่มีการติดตั้งนะครับ ส่วนสีเขียวๆเนี่ยมีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันทำงานเราก็จิ้มเข้าไปเลือกเลยนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ มันจะดูดเข้ามาที่ตำแหน่งของรถได้เลยนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับรองรับการดูหลายๆคันพร้อม ๆ กันนะครับ อยากดูคันไหนจิ้มคันนั้นได้เลยครับ มุมด้านบนนะครับ สลับเป็นมุมดาวเทียมได้ พอเช็คตำแหน่งเสร็จมันให้ข้อมูลอะไรครับ มันบอกว่าจอดมาแล้ว 3 ชั่วโมงนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับเชื่อมต่ออยู่นะครับให้ตำแหน่งนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ซอยรามอินทรา34 แล้วก็ให้วันที่วันเวลามาเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ สีเขียวๆเนี่ยนะครับก็คือตำแหน่งของ GPS สีน้ำเงินคือตำแหน่งของมือถือนะครับCJ 720 พวกนี้นะครับเปลี่ยนเป็นทะเบียนรถของเราได้เลยนะครับ ส่วนมุมด้านบนเนี่ยนะครับทุก 15 วินาทีจะอัปเดตตำแหน่งนะครับ ปุ่มข้างล่างนี่คือ ดึงให้ตำแหน่งของมือถือเป็นศูนย์กลางหน้าจอ ส่วนตัวนี้สลับไปดูรถแต่ละคันได้นะครับ กดไปอีกทีนึงมันจะเลื่อนไปดูรถแต่ละคัน ส่วนตัวนี้ด้านล่างนะครับ แสดงทั้งหมดนะครับก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับว่าใน account เนี่ยในบัญชีเนี่ยมีรถทั้งหมดกี่คัน แล้วมันยังบอกเลยนะครับ ระยะห่างจากมือถือของเราไปรถคันนี้นะครับ 576 กิโลเมตรส่วนถ้าเกิดว่าเราจิ้มเมนูด้านบนนี้นะครับ ด้านขวาเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นเมนูส่งคำสั่งเรื่องของการเช็คตำแหน่งการ tracking นะครับ อันนี้เป็นบวกลบบวกลบนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ไปสู่ Google Map นะครับได้เลย ดูเส้นทางย้อนหลังครับ คลิก History นะครับ เลือกวันที่จะดูได้เลยครับ ย้อนหลังได้สูงสุดคือ 6 เดือนนะครับ ลองดูเมื่อวานที่รถคันนี้มีการวิ่งไหม เราสามารถขอดูเส้นทางที่รถเขาวิ่งไปได้นะครับ อันนี้คือระยะที่เขาวิ่งนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเร่ง speed ในการที่จะดูเส้นทางย้อนหลังนะครับ แล้วจากนั้นลองกด play ดูนะครับเนี่ยถ้าเรา speed ช้ามันก็จะช้า สามารถดึงถอยหน้าถอยหลังแบบนี้ได้เลย วันนี้ดูเสร็จนะครับ อยากดูวันอื่นเราเลือกวันที่ได้เลยครับ เมื่อดูย้อนหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนต่างๆ ได้นะครับ เปิดระบบกันขโมย กด More ครับ เลือก Send Command ครับ กดคำสั่งนี้เลยครับ Arm นะครับ คือความหมายคือเปิดระบบแจ้งเตือนการขโมยกด confirm เลยครับ เรียบร้อยครับ ถ้า กด disarm ข้างล่างนี้นะครับ เป็นการยกเลิกระบบกันขโมยครับ มันมีอะไรครับระบบกันขโมย มีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวที่เป็นระบบแจ้งเตือนนะครับ คือสั่นสะเทือน ถูกตัดสาย ถูกดึง แล้วก็แบตเตอรี่ low นะครับ อยู่ในโหมด arm นี้ทั้งหมดเลยครับ เป็นไปได้นะครับ แนะนำให้เปิดโหมดนี้ไว้นะครับ อีกคำสั่งหนึ่งหัวใจสำคัญเลยนะครับ เปิดระบบแจ้งเตือนเข้าพื้นที่ออกพื้นที่นะครับ คือเมนูนี้นะครับ Geofence นะครับ เราจิ้มเข้าไปที่เมนูนี้ กดเครื่องหมายบวกด้านบนนี้นะครับกำหนดได้นะครับ คือตรงนี้ครับเส้นกลมๆเนี่ยครับ คือถ้ารถเข้ามาในพื้นที่เนี่ย ถ้าเรากำหนดไว้นะครับ สูงสุดได้ถึง 5,000 เมตร ก็คือ 5 กิโล แต่ 5 กิโลมันก็หายาก เราก็เอาต่ำสุดเลยคือที่ 100 เมตรนะครับ เราสามารถกดตรงนี้แล้วเราก็ตั้งชื่อไปได้เลยครับ ถ้ารถเข้ามาในพื้นที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้ารถเข้ามาในวงกลมนี้นะครับ ผมตั้งยกตัวอย่าง ถ้ารถเข้ามาในวงกลมนี้ครับกดตัวอย่างบ้าน เสร็จแล้วนะครับ เราจะให้ตัวอย่างเนี้ยมันเป็นโหมดอะไรครับ เป็นโหมด home ของเรา เราก็กดบันทึกได้เรียบร้อยครับ นั่นหมายความว่าถ้ารถเข้ามาในพื้นที่นี้ มันจะมี SMS แจ้งเตือนเข้ามือถือของเรา ถ้าออกรถออกจากพื้นที่นี้ มันก็จะแจ้งเตือนเข้ามือถือของเราครับ ง่ายสุดๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราจะลบเราแตะค้างครับ แล้วกด delete นะครับ แล้วกด confirm ครับ หายไปเรียบร้อยครับ เจ๋งไหมครับ นี่ครับคือตัว Relay GPS Tracker นะครับ ลองใช้ลองเล่นกันดูนะครับ แล้วยังมีเมนูมีคำสั่งอย่างอื่นอีกตั้งเยอะนะครับ ให้ทดลองเล่นนะครับ หากไม่เข้าใจวิธีการใช้งานเชิงลึกต่างๆ ไม่ว่าจะดูผ่าน Computer อะไรต่างๆ ก็สามารถติดต่อและสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ